สวัสดีครับ เนี่ยผมเองรูแปง ตอนแรกผมก็นอนอยู่ดีๆแหละครับ แต่พอตื่นมาก็มาติดอยู่ในโลกของอะไรไม่รู้ เป็นโลกที่ผมเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ แต่ว่าจะเป็นยังไงต่อเนี่ยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม พอดูทรงแล้วผมคงน่าจะต้องอยู่อีกยาวเลยครับ ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม พอเกิดมาเนี่ยผมบอกเลยครับว่าเป็นตามคาด ผมได้งงสุดๆเลยครับว่าโลกนี้เนี่ยคือโลกของอะไร เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยผมไม่คุ้นเลย แต่ผมเนี่ยก็ได้เจอกับลุงคนหนึ่งครับ ผมจึงเข้าไปคุยกับแก ก่อนที่ลุงคนนั้นเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ผมเนี่ยไปทำการจัดการโจรห้าคนครับเพื่อที่จะแลกกับเงินแล้วก็เลเวล ผมเนี่ยที่เลือกไม่ได้ครับเพราะว่าโลกนี้ก็ไม่มีอะไรซะด้วย ก็จึงไปทำตามแบบที่ลุงแกบอกไปครับ แต่พอสู้ไปสู้มากับเจ้าพวกนี้เนี่ยก็ได้รู้เลยครับว่าพวกนี้มันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่นี่หว่า คือจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่แบบว่าห้าวมากเลยครับ จะหมัดจะมวยก็เข้ามาเถอะผมใส่ได้หมดทุกคนนะครับพอผมเนี่ยทำการตีไปเรื่อยครับ ตัวของผมก็มีแสงขึ้นมาเฉย ผมโคตรงงเลยก่อนที่ผมเนี่ยจะได้รู้ที่หลังครับว่ามันเนี่ยคือเลเวลที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง สู้ไปสักพักเนี่ยภารกิจแรกของเราก็ได้จบไปครับ ผมเนี่ยทำการฆ่ามันด้วยความง่ายดายครับสักพักเนี่ยตาผมก็สังเกตครับผมว่าตรงหลอดเมนูเนี่ยมีสีแดงขึ้นมาด้วยพอผมกดเข้าไปเนี่ยตรงหน้า stat เนี่ยมันก็มีให้ผมเลือกที่จะอัพด้วยครับผมทุกคนว่าจะเลือกอะไร ผมเนี่ยจึงไม่รอช้าครับรีบทำการอัพพลังหมัดของเราในทันทีครับก่อนที่จะอัพ defense หรือว่าเลือดสักนิดหน่อย หลังจากนั้นผมก็ไม่รอช้าผมรีบทำการรับ quest อีกรอบครับเพื่อที่จะแลกกับเงินแล้วก็เลเวลที่จะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับแต่ก็ดูเหมือนว่าเจ้า monster พวกนี้เนี่ยมันจะไม่มี skill พระเอกเหมือนผมครับเพราะว่าในรอบนี้เนี่ยมันก็ถูกผมตบไปอย่างง่ายดายอีกแล้วผมทุกคนครับในรอบนี้เนี่ยพอผมทำการรับ quest แล้วก็ตีไปเรื่อยครับผมทุกคน ผมเนี่ยก็ต้องถึงกับตกใจครับเพราะว่าผมเนี่ยดันตายซะงั้นน่ะแต่จู่ๆเนี่ยผมก็ดันเกิดได้เฉยเลยก่อนที่ผมเนี่ยจะนึกได้ครับว่าโลกเนี่ยจะต้องเป็นเกมแน่ๆเลยครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมยังนึกไม่ออกครับว่ามันเป็นเกมที่เกี่ยวกับอะไร ผมเนี่ยมองไปรอบๆก็เห็นเกาะเต็มไปหมดเลยครับผมทุกคนครับแต่พอสักพักเนี่ยผมก็ได้ทำการเดินไปเรื่อยครับผมก็ได้เจอกับลุงคนนึงครับผมเนี่ยก็ได้คุยไปคุยมาก่อนที่จะเห็นว่าลุงคนนี้เนี่ยมีผลปีศาจขายด้วยครับทำให้ผมได้รู้ในทันทีเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยต้องเป็นเกมที่เกี่ยวกับวันพีชแน่นอนครับเพราะว่าเรื่องวันพีชเนี่ยเป็นเรื่องโปรดของผมเลยครับผมเนี่ยชอบดูบ่อยๆครับสมัยตอนที่จะไปตีกับโรงเรียนอื่น ต่อมาเนี่ยผมก็ทำการเดินไปเดินมาครับก่อนที่ผมจะได้รู้ว่าเกาะถัดไปที่เราสามารถไปได้เนี่ยเราใช้เลเวลสิบห้าครับตอนนี้เนี่ยผมมีเลเวลสิบสี่แล้วขาดอีกแค่เวลเดียวเท่านั้นเพราะว่าถ้าผมไปเกาะอื่นได้เนี่ยผมก็เดาเลยครับว่ามันเนี่ยจะต้องมี monster ที่แข็งแกร่งขึ้นมากนั่นเอง ซึ่งนั่นก็แปลว่าผมเนี่ยจะได้ฝึกฝนตัวเองให้มากขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยทำการไปรีบฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า หลังจากทำการฟาร์มมาได้ไม่นานเนี่ย ตอนนี้ผมก็มีเลเวลสิบห้าเลยครับผมทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยทำการรีบไปที่ป้ายรถเมล์กันเลยดีกว่าครับ เอ้ยไม่ใช่สิผมลืมไปครับผมว่าโลกนี้เนี่ยมันเป็นท่าเรือเว้ย หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการคุยกับไอ้หนุ่มเสื้อแดงครับ บอกว่าให้มันส่งเรือมา แต่มันไม่ส่งครับ ผมจึงทำการซื้อเรือเองครับผมเป็นจำนวน หนึ่งพัน เบลีเลยนะ พอได้เรือมาแล้วเนี่ยก็ไม่รอช้าทุกคนครับ รีบขับเรือตรงมาเลยครับ ถ้าจากที่ผมมองเนี่ยเป็นเกาะต้นไม้แน่นอนครับผมเพราะว่ามีต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะ แต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการไปเกาะต้นไม้นะครับผมก็ได้ทำการมาแวะที่เกาะกลางเว้ยครับผมทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยจะมาสำรวจนิดหน่อยครับว่าเกาะนี้เนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่าครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจึงไปเจอกับเจ้าตัวขายผลปีศาจครับจึงขอเช็คสักหน่อยละกันว่ามีผลอะไรขายหรือเปล่า พอดูเสร็จเนี่ยผมก็เพิ่งนึกได้ครับ ต่อให้มีผลดีๆขายเนี่ยเราก็ไม่มีเงินซื้ออยู่ดีใช่ปะโอเคงั้นเราเนี่ยรีบกลับไปที่เกาะต้นไม้ดีกว่าครับผมทุกคนครับ แต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะผมทุกคนครับที่เรือเนี่ยมันขับง่ายนั่นเองนะครับถ้าเรือขับยากเนี่ยผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยคว่ำตายไปนานแล้วนะครับความฝันของผมเนี่ยที่อยากจะสำรวจเกาะนี้ให้หมดเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะทุกคนครับพอเดินมาเรื่อยๆเนี่ยผมก็ได้ทำการเจอกับไอ้ลุงหน้าหนวดคนหนึ่งนะครับทุกคนไอ้ลุงคนนี้เนี่ยเป็นลุงที่เอาไว้สุ่มผลปีศาจนั่นเองนะครับพอเราเนี่ยดูราคาที่เอาไว้สุ่มนะครับสองหมื่นเจ็ด เออมึงเก็บไว้ให้คนอื่นสุ่มเถอะผมไม่มีตังค์นะครับทุกคนโอเคลุง goodbye ไว้เจอกันนะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็รีบทำการไปรับ quest นะครับผมทุกคนครับตอนแรกผมก็จะรับ quest เจ้ากอริลลานะครับแต่พอผมเนี่ยทำการเดินดูที่เกาะนะครับมันก็มีคนที่กำลังจะไปฟาร์มนะครับผมเลยไม่อยากแย่งเว้ยผมก็จึงมาทำการรับ quest เจ้า monkey แทนนะครับผมทุกคนครับผมเนี่ยก็ได้ทำการสู้กับเจ้า monkey นะครับผมทุกคนครับตอนแรกเราเนี่ยก็คิดว่ามันจะแบบว่าโคตรโหดอะไรอย่างงี้นะสู้ไปสู้มาผิดคาดนะครับเจ้าพวกนี้เนี่ยไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับฝีมือของรูแปงอย่างเราเนี่ยสู้มันได้แบบว่าชิวๆเลยนะครับผมทุกคนครับแต่ผมเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ประมาทนะครับผมทุกคนครับผมเนี่ยคิดว่าถ้าผมตายเนี่ยต้องเกิดไกลแบบว่าชัวร์ๆเลยนะครับผมจึงทำการไป set spawn point ที่หน้าเกาะในทันทีเลยนะเพราะว่าถ้าเราไม่เซตเนี่ยเราจะไปเกิดที่เกาะแรกเลยนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องเสียเวลานั่งเรือมาอีกนะเรือก็แบบว่าอย่างเต่าเลยนะทุกคนผมจะไม่มีวันไปเสียเวลานั่งเรือมาเด็ดขาดเลยพอผมเนี่ยทำการเดินมาตรงที่สุ่มผลนะครับผมทุกคนครับผมก็เจอกับเจ้าหนุ่มคนหนึ่งนะครับผมจึงใช้แบบว่าสายตานะครับผมจ้องไปที่เขานะครับเพื่อเป็นการบอกว่าสุ่มผลให้หน่อยนะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่เข้าใจเว้ยและเขาก็เดินหนีเราไปนะครับชีวิตเราเนี่ยโคตรน่าสงสารเลยนะครับไม่มีใครคบเลย แม่งเอ้ยชีวิตกูรันทดจังหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการฟาร์มไปฟาร์มมานะครับฟาร์มจนเลเวลเราเนี่ยขึ้นมาถึงสามเลเวลเลยนั่นเองนะครับผมทุกคนและเราก็ไม่ลืมนะครับผมที่จะทำการอัพ stat นะครับเพื่อเพิ่มความโหดให้กับตัวเราเองนั่นเองนะครับผมทุกคนครับและพอเมื่อผมเนี่ยทำการฟาร์มที่ฝั่งเจ้าลิงปกติจนเบื่อแล้วนะครับผมก็ทำการมาฝั่งกอริลลานะครับหลังจากนั้นผมก็เจอคนเนี่ยที่กำลังตบบอสอยู่นั่นเองผมเนี่ยทนไม่ได้ครับที่เขาเนี่ยแย่ง monster ที่เรากำลังจะตีไปต่อหน้าต่อตานะครับแต่ดูๆแล้วเนี่ยเขาก็โหดกับเรานะครับเราจึงไม่กล้าที่จะไปว่าเขานะครับผมจึงเลือกที่จะเดินเข้าไปขอผลเขาแทนนะครับบอกว่า fruit please แต่ก็ดูเขาตอบมานะครับก็ดูว่าเขาจะไม่เข้าใจสิ่งที่เราต้องการจะสื่อนะครับหรือว่าเขาไม่มีตังค์ที่จะสุ่มให้เราก็ไม่รู้นะโอเคครับงั้นก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปฟาร์มเลยดีกว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่รอช้านะผมทุกคนครับรีบทำการตีเจ้ากอริลลานะครับผมมารวมๆกันนะครับแล้วก็มาตรงเนินหินนั่นเองนะครับหลังจากผ่านไปไม่นานเนี่ยผมก็ทำการตีพวกมันเนี่ยจนตายหมดเลยนะครับผมทุกคนครับแล้วผมเนี่ยก็ทำการทำอย่างนี้นะวนไปเรื่อยเลยนะครับจน quest ของเราเนี่ยก็ได้ทำการเสร็จเป็นหนึ่ง quest แล้วนะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยโคตรเก่งนะครับผมด้วยนะครับพอผมตีไม่ได้สักพักนะครับเวลผมเนี่ยก็พอที่จะมาเกาะใหม่แล้วนะครับผมจึงไม่รอช้านะครับรีบกระโดดมาที่เกาะใหม่ในทันทีนะครับแล้วผมเนี่ยก็ได้ทำการไปกวนตีนเจ้าทหารเรือคนหนึ่งนะครับผมทุกคนครับหลังจากกวนตีนมาเสร็จเนี่ยก็รีบหนีมันนะครับผม มาทำการ set spawn point นั่นเองนะครับผมทุกคนครับก่อนที่ผมเนี่ยจะโดนมันตบตายนะครับผมทุกคนครับแล้วก็ไปเกิดที่เกาะลิงนะครับผมทุกคนครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการมาสู้กับเจ้าพวกทหารเรือนะครับผมทุกคนครับผมบอกเลยนะครับว่าพวกนี้เนี่ยโหดกว่าเจ้าลิงแบบว่าเยอะมากเลยนะครับเจ้าลิงนี่คือแบบว่าอยู่ล่างๆเลยนะคือถ้ามันตบแรงกว่านี้นะครับผมทุกคนก็น่าจะเป็นครูที่โรงเรียนผมแล้วนะครับผมทุกคนนะครับ
ร้าน Umarubuxshop มีบริการนะผมรับกด game pass map Blox Fruits King Legacy นะครับผมแล้วก็จะมีรับกดเพชรของ map All Star Tower Defense ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีรับกดของ map Anime Fighting ด้วยนะครับและตอนนี้เนี่ยที่ร้านก็จะมีบริการนะผมรับเติม Robux ใน rate ที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมใครสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมร้าน Umarubuxshop ครับผม
แต่พอผ่านมาไม่นานเนี่ยผมก็ได้ทำการจัดการพวกมันจนหมดนะครับผมทุกคนครับก่อนที่จะเอาผลระเบิดเนี่ยซ้ำศพไปหนึ่งทีนะครับนี่แน่จะดราม่าใส่กูแล้วกันนะขอร้องล่ะพอผมฟาร์มประมาณสิบนาทีเนี่ยตอนนี้ตังค์ผมก็มีเยอะแล้วนะครับผมก็จึงตัดสินใจนะครับผมทุกคนครับที่จะไปสุ่มผลนั่นเองนะครับเพื่อแบบว่าดวงเราเนี่ยจะฟลุกได้ผลโลเกียนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มได้แบบว่า easy มากขึ้นเลยนะครับผมทุกคนครับแบบว่า monster ที่เวลน้อยกว่าเราเนี่ยก็น่าจะแบบว่าตีเราไม่เข้านะครับเท่าที่ผมดูอนิเมะก่อนที่จะมาโลกนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอผมมาถึงลุงคนนี้นะครับผมก็ได้คิดในใจนะครับถ้ามึงให้ผลกากกูกูฆ่ามึงแน่แล้วผมเนี่ยก็ทำการสุ่มไปนะครับสุดท้ายผมได้ผล smoke มานะครับผมทุกคนครับเป็นผลโลเกียนะครับบอกเลยนะครับว่าดวงผมเนี่ยโคตรดีนะครับผมทุกคนครับก่อนที่เราเนี่ยจะทำการกินผลเข้าไปนะครับพอผมทำการกินผลแล้วนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยห้าวขึ้นมามากเลยนะครับผมทุกคนครับทำการแบบว่าไปท้าไฟกับพวก monster ทุกตัวเลยนะแบบว่าไม่มีตัวไหนที่ผมกลัวเลยนะครับผมทุกคนครับเพราะว่าผมเนี่ยเวลเยอะกว่ามันนั่นเองนะครับผมทุกคนครับแล้วมันก็จะไม่มีตัวไหนเนี่ยที่แบบว่าตีผมเข้าเลยก็คือมันกระจอกนั่นเองนะครับผมทุกคนพูดง่ายๆเลยนะครับผมด้วยนะครับผมจึงทำการมารับ quest ใหม่นะครับผมแต่ว่า quest นี้เนี่ยเป็น quest ตัวที่ผมยังไม่เคยรับนั่นเองนะครับเจ้าพวกนี้นะครับเป็นจอนชาวไร่ที่ทำการถือค้อนอยู่นะครับคือผมไม่รู้เว้ยว่าจะเรียกชื่อว่าอะไรนะครับเลยตั้งว่าจอนชาวไร่ละกันน่ารักดีแต่ในตอนแรกนะครับผมก็คิดว่าพวกมันเนี่ยจะตีผมเข้าเว้ยแต่พวกมันดันตีผมไม่เข้าเฉยทีนี้ก็แบบว่าง่ายเลยนะครับสามารถฟาร์มแบบว่า easy เลยนะครับผมทุกคนและในที่สุดเนี่ยรูแปงอย่างผมนะครับก็สามารถสำเร็จ quest ของเจ้าจอนชาวไร่ที่ถือค้อนได้แล้วนะครับผมทุกคนครับพอเรารับ quest เสร็จเนี่ยผมก็ทำการฟาร์มอีกหลายรอบเลยนะครับผมทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาถึงเวลหกสิบแล้วนะครับผมผมเนี่ยต้องทำการที่จะต้องเดินไปเกาะถัดไปนะครับผมทุกคนครับแต่ผมเนี่ยไม่นั่งเรือเลยเว้ยในเมื่อเรามีผลที่สามารถบินได้นะครับจะนั่งเรือเพื่ออะไรเดี๋ยวผลน้อยใจนะครับแบบว่าทำไมมึงมีกูแล้วมึงไม่ใช้กูเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมทุกคนครับพอเรามาถึงเกาะนะครับผมก็เจอผลนะครับที่ตกอยู่ตรงพื้นด้วยนะครับผมทุกคนครับแล้วก็ผมเนี่ยทำการเดินเข้าไปนะครับผลนี้นะครับคือผลบาเลียนั่นเองและเป็นผลที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับไม่ใช่มีคนมาทิ้งดวงโคตรดีนะครับผมทุกคนครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาทำการแบบว่าทิ้งผลไว้นะครับที่เจ้าลุงคนนี้นะครับผมทุกคนก่อนที่ผมนะครับจะไปทำการ set spawn point นั่นเองนะครับพอเรา set spawn point เสร็จนะครับก็ไม่รอช้านะผมทุกคนที่จะมารับ quest นะครับพอเราไปฟาร์มนะครับผมคิดว่าผมไปหกสิบเท่ามันมันจะตีเข้าเว้ยแต่มันดันตีไม่เข้าเฉยนะครับผมบอกเลยว่าผมเนี่ยกินหมูนะครับคือแบบว่าโคตรง่ายนะครับถึง quest พวกนี้เนี่ยมันจะตีผมไม่เข้านะครับแต่บอกเลยนะครับถ้ามันตายเนี่ยรอเกิดโคตรนานนะครับผมทุกคนครับแบบว่า
ไม่ไหวอะนะครับนานจัดนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าในที่สุดเนี่ยเราก็สามารถเสร็จภารกิจนี้ไปได้นะครับผมโดนครับพอผมเนี่ยทำการฟาร์มไปฟาร์มมานะครับตอนนี้เลเวลคูณสองผมมันก็หมดแล้วนะครับผมโดนครับเป็นสัญญาณที่แบบว่าผมเนี่ยต้องพักได้แล้วนะครับก็สำหรับรูแปงในวันนี้นะครับขอทำการพักไว้ก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้รูแปงด้วยนะครับและการเดินทางต่อไปของรูแปงจะเป็นยังไงนะครับฝากทุกคนเนี่ยติดตามต่อกันไปด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยถ้าถึงหนึ่งร้อยแล้วนะครับคลิปต่อไปเนี่ยบอกเลยนะครับว่าจะมาไวขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมทุกคนครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย